สวัสดีค่ะ ยามบ่ายนะคะ บ่าย 2เนาะนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมีอาการนะคะ มากินส้มแล้วค่ะนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปเอาลำข่านะคะ ที่ขอบสระนะคะ FC เอามาตำกันลำข่าไหม เราไปกันเลยค่ะ ถ้าจะให้ดีนะ ต้องมีตะไคร้ด้วยนะคะ ก็มีการบรรเลงเพลงนะคะ อันนี้ก็จะมาเดินมาเอาลำข่าอันนี้นะคะ FC อันข้างนี้คือลำใหญ่ไหม ดูสิ อ่ะ ลำข่านะคะ เราจะคัดเอาแต่ลำที่แบบว่าไม่เล็ก ว่าไม่แก่แล้วก็ไม่อ่อนเกินไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ อธิพาเบิ่งเด้อ ซึ่งถ้ามันลำเล็กเกินไปมันก็ไม่อร่อยเนาะนะคะ ขออนุญาตตั้งขากล้องก่อนนะคะ อ๋อ เป็นหวัด เปลี่ยนกันเด้อ นี่ค่ะ ทีนี้ออกไม่แก่นะ นี่ค่ะนะ ตอนนี้นะคะสิ มด นี่ออกก่อนนะคะ เดี๋ยวมดมา อันนี้ถือว่าจะเป็นข่าของข่าป่านะคะ หอมเลยค่ะ ข่าป่าแบบนี้ อร่อยค่ะ ใหญ่เลยตัวนี้ มดแดงค่ะ เยอะมากเลยค่ะตัวนี้ เราจะเอาสัก 4-5 ลำนะคะ เพราะว่าเผื่อตอนปอกออกด้วยเนาะ หมดเยอะมากเลยตรงนี้นะคะ อย่าตัดก่อนนะคะ เดี๋ยวกล้องจะเป็นแนวไม้เนาะ อ้าว หมดเยอะมากเลยค่ะไอซี เรียบร้อย ตอนนี้ไปแล้วค่ะ ไม่ไหว หมด รีบไปกันค่ะ อ๋อ หมด ส่วนพริกนะคะเราก็จะใช้พริก ไม่พริกที่ต้นก็พริกแห้งนะคะ FC อร่อยนะคะ วางไว้ก่อนนะคะ หมด ตอนนี้เราก็ <coughs> สับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ ข่าเนาะนะคะแต่ถ้าจะให้อร่อยนะต้องมีตะไคร้นะคะแต่ที่ไม่มีตะไคร้นะคะ FC ค่ะ แล้วเราก็มาดูส่วนผสมในครกเลยค่ะนะคะ ในครกนะคะก็จะมี <coughs> พริกแห้ง กระเทียม ผงนัว น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ เราก็จะมาโขลกให้เข้ากันก่อนนะคะแล้วค่อยใส่ตัวนี้ลงไปถ้าเกิดใส่ลำข่านะคะที่เราสับไว้พร้อมกับตะไคร้ก็จะอร่อยนะคะแต่ว่าที่นี่ไม่มีข่านะคะ เพียวๆก็อร่อยเหมือนกันนะคะ เรามาขับ มาโขลกกันเลยนะคะ มีพริกก็ละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะใส่ลำคาที่เราสับไว้เลย ใส่หมดเลยค่ะน้ำที่มีอยู่นะคะ เราเคยทำคลิปครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนั้นก็ไม่มี ยานางเนาะ คนละเรื่อง ไม่ใช่แกงหน่อไม้นะคะ เรามา โอเค นี่เราจะใช้ปลาร้าของคุณป้าไฟเดลนะคะวันนี้นะคะ เดี๋ยวไปดู <coughs> ดูกระปุกปลาร้าสิ เดือด จะเปิดฝาอบแล้วนะคะ นี่สิผักของเราเอาตำแตงนะคะ อร่อยมากค่ะต้องเก็บไว้ในตู้เย็นเลยนะคะสำหรับตำแตงนะคะ เราต้องตักเลย อุ้ยบะ จะดูสวยอยู่นะ เราจะไม่เรื่องมากนะคะ จริงๆเราไม่มี มะขามเปียกนะ เราจะใช้มะนาวนะคะ FC จองปลาพอดีก็ให้กับพระใส่เด้อ เดี๋ยวขั้นตอนเนาะ ค่อยใช้ไปทีละอย่างนะ FC ปิดฝาอบกัน เดี๋ยวนางโมลาสิมา เนี่ย อัปเดตหน้าครกนะคะ เดี๋ยวเราตำเสร็จแล้วเอาจะใส่จานให้ดูนะ FC นะคะ